สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจมามอบให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ หนุ่มเก็บขยะวัย ยี่สิบสี่ ทำงานส่งตัวเองเรียน ถูกมหาวิทยาลัยปฏิเสธทุกที่ กระทั่งฮาวาร์ดตอบรับคำขอ เพราะเราเลือกที่จะเกิดไม่ได้นะครับ แต่เราก็ยังสามารถเลือกที่จะมีชีวิตที่ดีมีอนาคตที่สดใสได้ สำหรับใครนะครับที่กำลังน้อยเนื้อต่ำใจในโชคชะตา ไขว่คว้าไล่ตามหาความฝันไม่ได้สักที ลองมาดูเรื่องราวนี้นะครับ อาจจะเป็นกำลังใจให้คุณได้ หนุ่มวัย ยี่สิบสี่ ปีผู้นี้นะครับ กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครอีกหลายต่อหลายคน เพราะเขาไม่ยอมให้อาชีพของเขามาขวางความฝันของเขาได้ แม้จะยากจนลำบากแค่ไหนนะครับ แต่ในที่สุดความพยายาม ความขยัน มุ่งมั่นของเขาก็ทำให้เขาประสบความสำเร็จในชีวิต ริฮาน สแตตัน ชายหนุ่มวัย ยี่สิบสี่ ปี มีอาชีพเป็นพนักงานเก็บขยะ เล่าว่าชีวิตในวัยเด็กของเขาค่อนข้างสู้ชีวิตพอสมควร เมื่อเขาอายุได้แปดขวบ แม่ได้ทิ้งเขาไป ปล่อยให้เขาต้องอาศัยอยู่กับพ่อ พี่ชาย จากบ้านที่แสนสุขมั่นคง กลายเป็นตกอยู่ในวังวนแห่งหนี้สิน จนพ่อของเขาต้องทำงานถึงสามอย่างในเวลาเดียวกัน เพื่อหวังหารายได้เข้าบ้าน และส่งลูกทั้งสองเรียนหนังสือจนจบ ช่วงเวลานั้นรีหานเล่าว่าค่อนข้างรันทดอยู่ไม่น้อย บางครั้งบ้านถูกตัดไฟไม่มีไฟฟ้าใช้ เคยไม่มีอะไรกินกันถึงสามวัน แต่อย่างนั้นเขาก็ไม่เคยละทิ้งการเรียนแม้แต่น้อย อดทนร่ำเรียนด้วยความช่วยเหลือจากครูที่ปรึกษาและทางโรงเรียน จนเขาสามารถเรียนจบไฮสคูล หลังจากนั้นความฝันต่อมาของเขาคือศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา แต่ไม่ว่าเขาจะพยายามยื่นเรื่องต่อมหาวิทยาลัยมาหลายสิบแห่ง แต่เขาถูกปฏิเสธทุกที่ สุดท้ายเขาเลยต้องหันไปทำงานเป็นพนักงานเก็บขยะ และนี่นะครับก็คือจุดพลิกผันในชีวิตของเขา เพราะเมื่อเพื่อนๆที่เก็บขยะด้วยกัน รับรู้ถึงความมุ่งมั่นของรีฮาน พวกเขาจึงรีบพูดคุยให้กำลังใจแก่เขา โดยห้ามทิ้งความฝันเด็ดขาด สุดท้ายเพื่อนๆของรีฮานได้รวมตัวกันเข้าไปพูดคุยกับเบนเบส ลูกชายของเจ้าของบริษัทเก็บขยะ จนท้ายที่สุดเบรนได้ฝากรีฮานให้กับศาสตราจารย์จากมหาวิทยาลัยโบวีสเตท และในที่สุดนะครับ เขาก็ได้เข้าศึกษาที่มหาวิทยาลัยสมใจ แต่รีฮานก็หาได้หยุดความฝันเพียงเท่านี้นะครับ เขายังได้ร่ำเรียนศึกษาต่อจนจบออกมาด้วยเกรดที่สูงลิ่ว ซึ่งทำให้เขาได้งานเป็นที่ปรึกษาทางการเมือง พร้อมกับเข้าศึกษาต่อที่แอลซัส การทดสอบการรับเข้าเรียนของโรงเรียนกฎหมาย และเมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานี้นะครับ เขาเพิ่งได้รับจดหมายว่าทางมหาวิทยาลัยฮาวาร์ดได้อนุมัติคำขอของเขา และรับเขาเข้าเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยแล้ว จากพนักงานเก็บขยะ กลายมาเป็นที่ปรึกษาการเมือง และกำลังจะเข้าเรียนต่อในมหาวิทยาลัยระดับโลก และทั้งหมดที่เขาได้มานี้นะครับ หาใช่แค่ความช่วยเหลือ และแรงสนับสนุนจากคนรอบข้างอย่างเดียว หากแต่ความขยันหมั่นเพียรต่างหาก คือหัวใจหลักของการไขว่คว้าหาความฝันของตนเอง และแอดมินก็ขอเป็นกำลังใจให้คนสู้ชีวิตทุกคนนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากบอเรตแพนด้าหลังจากที่ทุกคนได้ดูคลิปนี้จนจบแล้ว ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ